เริ่มจาก1 1 2 3 4 5หน่อยหน่อยบนับ5 6 7 8 9 10สวัสดีครับ สบายใจไทบ้าน Channel ครับ มื้อนี้เฮาสิมา ถอนมันเกษตรศาสตร์เนาะ ที่ผมได้รับ แจกถอนพันธุ์ จากโรงแป้งเนาะพี่น้อง ในเวลานี้เฮาสินับเบิ่งนะครับดับมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ธันวามกราครับ8 เดือนพี่น้อง8 เดือน ไปเดี๋ยวเราไปถอนเบิ่งกัน
ห้องปะ
หนูเนี่ย
เอากดเลย
เออไป
หนูบอกคุณครูด้วย
เบิ่งดูพี่น้อง ลองเบิ่งลองเบิ่งถอนแล้ว
อือหือ
เป็นไง
ใหญ่มาก
เหลือรับประทานเลยบ่ <laughs> ผมดก เบิ่งเอานั่นเบิ่งเอานั่น
เดี๋ยวดู
ลองนะ ดูที่แพรวาเป็นจังไดแพรวาอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เป็นไง งามบ่ ว่าหันเฮา เบิ่งเงาหน่อยพี่น้องเบิ่งเงาหน่อยๆไปว่าหันเนาะสองเงา ผมอยากเห็นเงานี่พี่น้อง อยากเห็น
ก้มใส่หัวตากล้อง
เอาแค่ลบก่อนลูก
โอ้
แค่ลบก่อนลบก่อน ที่ร่มทับ
เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆก่อนพ่อ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อะไรคุณไม่กดซูม
เนี่ย
วันถูที่
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย โอ้โหบ่ไหว
เดี๋ยวจะ
อือหือ
ยังหักอีแทนนี่
หืม ไม่ อยู่ข้าง
พฤษภา นับมิถุนามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา มัน8 เดือน พี่น้อง เป็นไงพี่น้อง คักบ่นี่ คักบ่นี่ คักเรียกผมว่า <laughs> เดี๋ยวจะตัดเราไปสั่งกิโล เนี่ยตัดตรงเนี้ย ตัดนี่เราก็จะหามไปสั่งกิโล จะหายังมีเสียงเขา
One, two, three.
เอาอีกเงาหนึ่งพี่น้อง ลองเบิ่งเงาหนึ่ง
One,
อีกเงาหนึ่งอีกเงาหนึ่งโอ
three.
โอ้้
เดี๋ยวกันเด้อ
เพระวังมันดีดลูก โอ้โอ้
โอ้ยขาดพี่น้อง
ขาดว่ะ
ขาด
ดึงมา
ขาดขาดขาด
นี่ไง
อืม โอ้
ขาดครับ
นี่อันนี้ด้วยเป็นต้นสองอันเลย
ขาด โอ้
นี่
นู่นเอาไปกองรวมกัน
กองไว้นี่
ดักมาก
เดี๋ยวลองนับเบิ้งพี่น้อง
มันไม่เห็นหน้า
ลองมานับเบิ้ง <laughs> ว่ามันจะมีจักหัวเงานี้เนาะพี่น้องเนาะ เริ่มจาก1 1 2 3 4 5อันหน่อยหน่อยบ่นับ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14หัวหักนี่14หัวหัก15 16 17ตัวนี้18 19 19หัวพี่น้อง
นี่เดี๋ยวตรงนี้นับแล้วบ่
อันหน่อยอันหน่อยข้างบนครับ
บ่นี่หัวใหญ่
หัวใหญ่อันนี้นับแล้ว
อืม
19หัว
อืม
ไปเดี๋ยวเราไปสั่งกิโลเบิ่งกัน
อืม หัวหน่อยบ่ได้นับ
เดี๋ยวสั่งกิโลเบิ่งกัน
19หัวโอ้
มัน แบกไว้เลยพี่น้องต้องหามอย่างเดียว อ่ะ โอเค มา
ที่
ไปสั่งพี่น้อง หามไปสั่งมันก่อน ไป เดิน
เกษตรศักดิ์ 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 เอ้ย แม่งมันรวย มึงเรียกกู
วางมาดู
เบิ่ง มันอย่าให้มันถึงดิน
เออ นี่
ปล่อย ปล่อยให้บ่ถึงเนี่ย เอา
ถึงบ่
จักโล
ถึง
เดี๋ยวก่อน
จักเลขหยังนั่นน่ะ เลขหยังวะน่ะ
เดี๋ยวใส่อีกสองหัว หัวมันหัก
ฮะ เลขหยังวะน่ะ 2 หรือ 3 โล นี่สิหน่อยแท้ กิโลบาทนึงฮะ
ฮะ
โอ้ มันกลับตัวนี้
เออ กิโลบาทนี่ 3 โล
อ่ะ ยกขึ้นไหม ยกขึ้นไหม
โอ้ย มันเลยกิโล มันเลยกิโล
กว่ามันเลยเนี่ย ตอนนั้นหนักกว่านั้นอีกเนี่ย
ยก ยก ยกไหม แม่นคักเลยแล้ว
โอ้ กิโล กว่ามันเลยกิโลเด้จ้อย มันต้องเอาโลกิโล 60 พุ่นน่ะ
โอ้
อีหลีเด้
ค่ะทุกคน ทีนี้
มันจะ 30 โลตัวนี้ แม่นว่ามันเลยไปตั้งเท่าไหร่อะนะ
มันเลยไปได้ต้อย
เออ
มันใส่บ่ได้
บ่ได้ บ่ได้
ต้องใส่กิโล 60 หามึง โอ้ย
วาง วาง วาง
22 โล
อีหลีเด้
เออ
มันหมุนจนรอบแล้ว จนมาหา
พี่น้อง ผมถอนหม่องที่มันบ่สวยออกเนาะ ถอนที่มันบ่ค่อยสวยออกแล้วก็แปลงสวย เดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกคลิปหนึ่งให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอตัวเอามันขึ้นรถก่อนพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวสับมัน เอามันขึ้นรถก่อน